เอาเลยครับ สวัสดีครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนจาก Google Sheets นะครับ จากอันเดิมนะครับให้กลายเป็นของตัวเราเองนะครับ โดยวิธีนะครับ ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Cloud Console นะฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ Google Cloud นะครับ อันนี้นะฮะ จากนั้นไปที่แถบข้างบนครับ จะมีคำว่า Console อยู่นะครับ ให้กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้า Google Cloud Console แล้วนะครับ ถ้ามาถึงหน้านี้เนี่ยถือว่าโอเคเรียบร้อยดีนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดมาที่ สาม ขีดนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ พี ไอ and Service นะครับ ให้เลือกที่ Enable เอ พี ไอ and Service ก่อนนะครับ โอเค ทีแรกเนี่ย อ่า มันอาจจะไม่มีนะฮะ เราต้องสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ ผมจะกด New Project นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า สมมุติเป็น Heart Rate Test นะครับ โอเค ก็กด Create ไปเลยนะครับ โอเค ระวังเรื่องชื่อนะฮะ อาจจะต้องใช้อย่างอื่น ใช้ underscore ไม่ได้นะครับ โอเค กด Create ไปนะครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้เนี่ย เราก็จะได้โปรเจกต์ของเรามาละ ผมจะลองกด test ดู อันนี้เขากำลังสร้างโปรเจกต์ให้เรานะครับ โอเค อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่โปรเจกต์ Heart Rate Test แล้วนะครับ มาที่ เอ พี ไอ Service มาที่ Enable นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไป Enable เอ พี ไอ and Service นะครับ ก็จะมาถึงหน้าตาให้ Search นะครับ ให้เรา Search คำว่า Spreadsheet นะครับ อ่า Google Sheet ก็จะโผล่มานะให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้กด Enable นะครับ ปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเค ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ อ่า เอ พี ไอ and Service นะครับ แล้วก็ Credentials นะครับ อ่า พอถึงหน้านี้เนี่ย ให้เรากด Create Credential ใหม่เลยนะครับ ปุ๊บ ให้เลือกที่ Service Account นะครับ อ่า จากนั้นเราก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะเอาเป็น test หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็กด continue อ่า ตอน select a role เนี่ยนะครับ ให้เลือกเป็น owner นะครับ ปึ๊บ อ่า เราก็กด continue ไปนะครับ อ่า สามารถกดดันได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ละเราจะได้ตรงนี้มาละนะครับ service account เนี่ยฮะ เป็นเมลนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ edit service account นะครับ อ่า สังเกตที่แถบข้างบนครับ เรามาที่คำว่า key นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรา add key ไปนะครับ create new key นะครับ ให้เลือกเป็น JSON นะครับ แล้วก็กด create โอเคนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ JSON มานะครับ ให้เราทำการเปิดนะครับ อาจจะเปิดด้วย อ่า text นะครับ หรือ Arduino นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดด้วย Arduino ปึ๊บ อ่า โอเค อ่า นี่นะครับ ในไฟล์ก็จะประกอบประกอบด้วยประมาณประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือ อ่า private key อันนี้นะครับ ปึ๊บ ยาวไปถึง อ่า จากเชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพได้อยู่นะครับนี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้เราทำการ copy นะครับ โอเค copy นะครับ แล้วก็ทำการวางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์นี้ก่อนโอเควางเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการปรับนะครับ ให้มันเป็นรูปเดิมนะครับ รูปเดิมของมันคือ อ่ะถ้ามันเป็น n แบบนี้นะครับ backslash n แบบนี้นะฮะ ให้เรากด enter ลงมานะครับ แล้วก็หาไอ้ backslash n อันต่อไปนะครับ กด enter ลงมานะครับ โอเคครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเป็นรูป pattern แบบนี้นะครับ n นะครับ อย่าลืมใส่ทับข้างหลังด้วยนะครับ หลังจากที่กดนะครับ จนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้รูปแบบประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราได้คีย์มาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ให้เราไปที่แป๊บนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ชีตของเรานะครับ ชีต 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 สมมติผมจะช่างสร้างชีตใหม่นะครับ เป็นชีต spreadsheet โอเคนะครับ มาทำการสร้างใหม่นะฮะ ปึ๊บ อ่า พอสร้างใหม่ก็จะได้ชีตแบบนี้นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ เป็น test หนึ่งแล้วกันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตั้งผิดที่ test หนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ข้างบนนี้นะครับ จะมี ไอ ดี อ่า เดี๋ยวนะครับ Google Script ไอ ดี โอเค จะมี ไอ ดี ของตัว Google Sheet นะครับ Google Spreadsheet นะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาที่ส่วนขยายนะครับ Google App Script นี่นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราใส่โค้ดเข้าไปนะครับ ด้วยโค้ดนะครับ ให้ทำการ Copy จาก อ่า ของผมได้เลยนะครับ อ่า นะครับ โค้ดให้ทำการ Copy จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ก็ Copy มาวางนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ จะเห็นว่า เอ่อ test หนึ่งของเรานะครับ มี ไอ ดี ตรงนี้นะครับ หนึ่ง ที เนี่ยนะครับ จนถึงก่อน back อ่า ก่อน slash นะครับ ให้เรา copy มานะครับ จากนั้นให้เราเอามาใส่ตรงนี้นะครับ วางปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเซฟนะครับ แล้วก็ทำให้ใช้งานได้ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายใหม่นะครับ โอเค เลือกประเภทนะครับ เป็นประเภทของเว็บแอปนะครับ คำอธิบายนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ test test หนึ่ง โอเค เว็บแอปดำเนินการในฐานะ อ่า อันนี้เป็นอีเมลแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ผู้มีสิทธิ์เข้าถึง อันนี้เป็นทุกคนก็ได้นะครับ เป็นทุกคนนะครับ ถึงจะเข้าได้เนาะ แล้วก็กดทำให้ทำงานใช้ได้ การทำให้ใช้งานได้นะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็ยืนยันตัวตนไปนะครับ โอเคนะครับ ยืนยันตัวตนไปเลยนะครับ โอเค ถ้าเป็นหน้านี้นะให้เรากดตรง Advanced นะครับ แล้วก็มาที่ Go to โครงการไม่มีชื่อ Unsafe นี่นะครับ แล้วก็กด Allow โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคนะฮะ เราก็จะได้รหัสการทำให้ใช้งานได้มานะครับ คือต้นด้วย เอ เค นี่นะครับ แล้วก็กดคัดลอกไปเลยครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ขึ้นต้นด้วย เอ เค นะครับ เนี่ย ก็ใส่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ ถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับโอเคนะครับ กดเสร็จสิ้นไปนะครับ แค่นี้ก็ลองเทสดูนะครับ โอเค โอเค แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือมันจะมาบันทึกใน spreadsheet ของเราเองแล้วนะครับ โอเคครับ